เอาละครับเด็กๆ ได้เวลาลุกขึ้นมาสนุกด้วยกันในยามเช้า กับพี่มีพี่ฟ้าและพี่แป้งนักเต้นเท้าไฟของเรา เตรียมตัวกับท่า warm up ครับ 1 2 3 ปูไต่ ปูไต่ ปูไต่และปูไต่ วันนี้เรามาเต้นกับคำว่าตั้งใจครับ เด็กๆ เคยตั้งใจไหม ก่อนอื่นเราลุกขึ้นมาแล้วก็ตั้งใจเต้นกับท่าแรกกันเลย 1 2 3 ดู ฟัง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  เวลาดูหรือฟังอะไรเนี่ยเราต้องตั้งใจนะครับถึงจะจำได้จะได้เพิ่มความรู้ให้ตัวเองไปดูท่าต่อไปกันเลย 1 2 3 กินไปเล่นไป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  เวลากินก็ต้องตั้งใจนะครับถ้าเกิดเราเล่นไปด้วยเนี่ยอาจจะติดคอได้หรือถ้ามัวแต่ดูมือถือก็กินไม่เสร็จสักทีไปดูท่าต่อไปกันเลย 1 2 3 ซ้อมจริงจัง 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 ซ้อมจริงจังไม่ว่าจะซ้อมกีฬาหรือดนตรีถึงแม้ไม่ได้แข่งขันเราก็ต้องตั้งใจถึงจะทำได้ดีนะครับคราวนี้รวม 1 2 3 ปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ดู ฟัง ดู ฟัง ดู ฟัง ดู ฟังกินไปเล่นไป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  ซ้อมจริงจัง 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 ซ้อมจริงจังปูไต่ปูไต่ปูไต่และปูไต่ เก่งมากเลยครับทุกคนเอาไว้คราวหน้ามาเต้นด้วยกันใหม่นะครับ